เป็นรอยเย็บแผลตะขาบอะค่ะ เครียดมาก นอนร้องไห้ส่องกระจกก็ร้องไห้ค่ะ เวลาจะคุยกับใครพูดคุยกับใครก็จะแบบมีความกังวลว่าเขาคิดว่าเขามองแผลเราอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ มีแผลเป็นที่บริเวณจมูกค่ะ จากแมวข่วนนะคะ เข้าไปลึกเกือบขาด พอหลังจากที่เราเย็บแผลแล้วอะค่ะ พอเกิดรอยแผลเป็นขึ้นมาก็ไม่มั่นใจอะค่ะ คือเครียดมาก นอนร้องไห้ส่องกระจกก็ร้องไห้ค่ะ คือเวลาเจอเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็จะพาทารองพื้นปิดแต่มันก็ไม่มิดนะคะ คือเพื่อนก็จะถามไปโดนอะไรมาทำไมเป็นแผลนูนแบบนั้นทำไมมันไม่เรียบมันขรุขระแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนทำให้เราไม่กล้าออกไปเจอสังคมภายนอกค่ะ อยู่แต่ที่บ้านอย่างเดียวก่อนมาพบคุณหมอนะคะ คิดว่าการรักษาจะต้องอยู่ในประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีถึงจะหายค่ะ แต่พอได้มาพบคุณหมอ คุณหมอมีความเป็น professional นะคะ แล้วก็ใส่ใจค่ะ เข้าใจถึงความรู้สึกคนไข้อะค่ะ ที่มารักษาค่ะ ประทับใจตั้งแต่ครั้งที่สามแล้วค่ะ ที่แผลดีขึ้น รอยนูนหายไป รอยหลุมหายไปตั้งแต่ครั้งที่สามเนี่ยค่ะ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอบคุณคุณหมอนะคะ ที่ให้การรักษาอย่างดีอะค่ะ แล้วก็ใส่ใจกับหนูมากเลยอะค่ะ